สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ้านเพลงทุ่งสงนะครับโดยกระผมดำตำเถียนนะครับกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเปิดเผยนะครับที่จริงมันก็ไม่ใช่ความลับนะครับแต่ทำไมต้องเปิดเผย คนที่รู้จักผมเป็นการส่วนตัวอยู่หลายๆท่านนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับส่วนท่านที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน ก็ขอใช้โอกาสนี้เปิดเผย เหมือนที่บอกแล้วฮะมันไม่ใช่ความลับแต่เปิดเผยนะครับเรื่องอะไรไปตามครับ วันนี้มาทำเพลงใหม่นะครับ แต่ใหม่ในที่นี้ก็หมายถึงว่านี่เพิ่งจะเอามาเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับชื่อเพลงว่า พิทักษ์สันติราษฎร์ เดี๋ยวมาว่าที่มาเพลงนี้กันครับ สังเกตจากเสื้อผ้าที่สวมใส่วันนี้นะครับรวมทั้งหมวกด้วยนะครับ ก็มีตราแผ่นดินตาโล่อยู่นะครับเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน นี่ก็เสื้อตัวเองนะครับไม่ได้ยืมผมมาใส่นะครับเพราะว่ามีแฟนๆบางคนถามมานะครับว่าจริงๆแล้วเห็นพี่ ไว้ผมเก๊ตลอดเลย ระเบียบเป๊ะ นี่คือที่มานะครับจริงๆแล้วอาชีพผมก็คือรับราชการตำรวจนะครับยาวนานมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นที่มาของเพลงนี้ก็คือผมเขียนตั้งแต่สมัยผมเป็นตำรวจใหม่ๆแล้วนะครับแต่ไม่เคยนำมา เปิดเผยเผยแพร่ให้ได้ฟังกันนี่เป็นเทปแรกนะครับที่ผมเอาเพลงนี้มาเล่น ผมเล่นคนเดียวตลอดละฮะแต่ไม่เคยเล่นให้คนอื่นฟังก็แค่นั้นเองนะครับ คนรักเท่าพื้นหนัง คนชังเท่าพื้นเสือ กี่คนเชื่อ กี่คนจะเข้าใจ คนที่ได้สมนามว่า เป็นผู้รักษากฎหมาย เป็นตำรวจไทย เป็นผู้รับใช้ประชาชน พิทักษ์สันติราษฎร์ พิทักษ์สันติราษฎร์ ปกปัก รักษา สังคมไทย ทั้งหัวใจยอมพลี ชีวิตยอมให้ เพื่อชาติเพื่อไทย อยู่ได้อย่างสันติสุข คนดีก็พอใจ คนร้ายก็จ้องการ จ้องรุกราน ไม่เอาชีวาวาย ไม่วาดวันยังทำหน้าที่ ให้คนดีอยู่รอดและปลอดภัย ส่วนคนจ้องทำลาย ให้หมดไปเมืองไทยร่มเย็น พิทักษ์สันติราษฎร์ พิทักษ์สันติราษฎร์ ปกปัก รักษา สังคมไทย ทั้งหัวใจยอมพลี ชีวิตยอมให้ เพื่อชาติเพื่อไทย พิทักษ์สันติราษฎร์ พิทักษ์สันติราษฎร์ ปกปัก รักษาสังคมไทย ทั้งหัวใจยอมพลี ชีวิตยอมให้ เพื่อชาติเพื่อไทย อยู่ได้อย่างสันติสุข อีกหนึ่งที่มาของบทเพลงนี้ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับนั่นก็คือ ทุกอย่างเป็น ความรู้สึกของคนที่เป็นตำรวจ คนที่รับราชการตำรวจจริงๆนะครับมาเล่าเรื่องของตำรวจในมิติอีกมิติหนึ่งในมุม ผมขึ้นต้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ว่าท่านจะเป็นตำรวจหรือไม่โดยเฉพาะคนที่เป็นตำรวจอยู่นะครับฟังดูนะครับประโยคแรกที่ขึ้นมา ผมว่า คนส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกับผมนะครับคนรักเท่าผืนหนัง แต่คนชังเท่ากับผืนเสื่อนี่คือความรู้สึกของผมนะฮะโดยที่ผมเป็นตำรวจและผมเขียนเพลงเรื่องตำรวจ ก็สืบเนื่องด้วยนะครับว่ามีแฟนๆบ้านเพลงทุ่งสงแฟนเพลงนะครับถามกันมาหลายท่านทีเดียวนะครับว่าจริงๆแล้ว ดำตำเถียนหรือว่าพี่ไข่ดำเนี่ยบางคนก็รู้จักในนามดำตำเถียนไปแล้วนะครับบางคนก็ยังเรียกชื่อเดิมนามปากกาเดิมอยู่ว่าไข่ดำนะครับว่าจริงๆแล้วพี่ ทำอะไรนะฮะวันนี้ก็ถือโอกาสเปิดเผย ต่อหน้าสื่อซะเลยนะครับใช้โอกาสนี้ตอบคำถามเฉลยว่าจริงๆแล้วผมรับราชการ เป็นตำรวจนะครับแต่ก็เอาเวลาที่นอกเหนือจากเวลาราชการนะครับมาทำดนตรีมาทำเพลงอย่างที่ท่านเห็นเห็นกันอยู่ณตอนนี้นะครับอีกเรื่องของความห่วงใยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ห่วงใยนะครับตัวผมเองครอบครัว ญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับเพื่อนร่วมงาน นั่นก็คือท่ามกลางกระแส โคโรนาโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ขณะนี้นะครับ ช่วยๆกันนะครับ เข้าใจว่า มันเป็นความยากลำบาก ที่เราจะก้าวผ่านแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เคยก้าวผ่านมาแล้วนะครับวิกฤตเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราแค่มีวินัยกับตัวเองนะครับอยู่บ้านไม่จำเป็นก็อย่าออกข้างนอกนะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปทำกิจกรรมอะไรที่มันหลายๆคนนะครับให้เกิดภาวะสุ่มเสี่ยงต่อตัวเองและต่อครอบครัวนะครับรักตัวเองอยู่บ้านและก็ช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองนะครับคนรอบข้างก็จะปลอดภัยตัวเองก็จะปลอดภัยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าวิกฤตโควิดไม่ว่าจะมากี่รอบถ้าเกิดเรามีวินัยในตัวเอง เราตระหนักในหน้าที่ของเรานะครับว่าเราทำอะไรเพื่อที่จะไม่เป็นตัวแพร่ไม่เป็นตัวขยายเชื้อ ไม่เป็นผู้ติดเชื้อ ผมเชื่อว่าผ่านได้ทุกรอบนะฮะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งอีกเทปหนึ่งนะครับที่ เนื้อหาสาระค่อนข้างเต็มนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเองแล้วก็ทีมงานของบ้านเพลงทุ่งสงด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube บ้านเพลงทุ่งสงด้วยนะครับและเราจะนำผลงานใหม่ๆมานำเสนอท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ท้ายคลิปครับลาแล้วครับขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ